อันดับโลกล่าสุด ตบลูกยางสาว volleyball หญิงทีมชาติไทย ภายใต้การนำทีมโค้ชออตเกียรติพงษ์รัชเกรียงไกร หลังจากที่แพ้ volleyball หญิงทีมชาติอิตาลี 0-3 เซต ด้วยคะแนน 19-25 20-25 18-25 ในศึก volleyball หญิงเนชั่นลีก 2025 สัปดาห์ 2 นัด 2 ที่เพิ่งจบลงไป ทั้งนี้ก่อนเกมตบลูกยางสาว volleyball หญิงทีมชาติไทย อยู่อันดับที่ 14 ของโลก มี 188.71 คะแนน ซึ่งหลังจากที่ตบสาวไทย แพ้ volleyball หญิงทีมชาติอิตาลีทำให้อยู่อันดับที่ 14 ของโลก 188.10 คะแนน สำหรับตบลูกยางสาว volleyball หญิงทีมชาติไทย จะลงสนามในศึก volleyball หญิงเนชั่นลีก 2025 สัปดาห์ 2 นัด 3 ด้วยการพบกับ volleyball หญิงทีมชาติเช็ก ในวันที่ 19 มิถุนายน 16:30 น.ตามเวลาประเทศไทย แล้วแฟนๆคิดว่านัดต่อไปเราจะเก็บชัยชนะได้หรือไม่คะ